แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา
สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับ กรงไก่นะพี่โดง
ได้ครับกรงไก่
นะครับก็ฝีมือช่างโด่งนะครับเชื่อมนะครับความกว้างเท่าไหร่ช่างโด่ง
ความกว้างอยู่ที่1.50 เมตรครับ
1.50 เมตรลึกเข้าไปโน่น
2.80 เมตรครับ
2.80 เมตรนะครับก็ด้านล่างนะครับพื้นที่เยอะเลยพี่นุ้ยดูนะครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็นหลังคาทรง
หมาเหงียน
หมายทรง modern Nordic นะครับผมก็ติดๆเลยนะครับเราไม่เอาเลยออกมานะครับเพราะว่า เป็นกรงไก่นั่นเองนะครับเรื่องของเรื่องนะครับจะเห็นว่าหลังคานะครับ ทำพื้นเดียวกันเลยอย่าดังกำลังถ่ายคลิป ก็เป็นระดับเดียวกันเลยพี่นุ้ยนะเป็นไม่ได้มีจังทันมี แปรมี ดังนะ นี่นะครับพี่โด่งจัดให้เงียบกริบนะครับเอาข้าวให้กินนะก็จะเลี้ยงกรงไก่นั่นแหละนะครับแต่ก็นะครับรอดูต่อไปว่าพี่นุ้ยจะเอาไปเลี้ยงยังไงนะครับอันนี้นะครับแค่เซงแงทำโครงคร่าวให้ดูนะครับ ลักษณะพื้นขึ้นมาถึงนี่เท่าไหร่พี่โด่ง
อยู่ที่80 เซนครับ
80-90 เซนนะ
ใช่ครับ
ขึ้นมานะครับเพราะว่าเราจะใช้ ลวดตะข่ายล้อมนะ
รถตะข่ายครับ
ลวดตะข่ายล้อมอันนี้ก็เป็นโครงแล้วนะครับก็ เสร็จแล้วเรียกว่าโครงเสร็จแล้วนะประตูเปิดได้เปิดเข้าในนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างในใส่บานพับพี่นุ้ยมาดูให้หน่อย นะครับใส่บานพับนะครับแบบนี้ต้องไปดูฟากโน้นนะครับ บานพับนะครับใส่ฟากโน้นนะครับเปิดเข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คนเดินเข้าไปได้นะครับก็ง่ายๆเลยจะเอาไก่ไปแกงหรือว่าจะเอาข้าวมาให้ไก่เอาน้ำมาให้ไก่นะครับแบบนี้ก็สบายเลย
แล้วมันมีสองร่องอย่างนั้นนะ
ก็เป็นชั้นสองไงไก่ก็ต้องอยากอยู่ชั้นสองบ้างนะครับอะไรแบบนี้ ก็อันนี้นะครับแข็งแรงนะพี่โด่งลองยกให้ดูหน่อย
แข็งแรงครับ
ยกให้ดูยกตูดขึ้นมาเลย นี่ตะแคงข้างนะครับผม นี่นะครับยก ไม่ย้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าอันเนี้ยใช้เหล็กอะไรพี่โด่ง
เหล็ก6 หุ่นครับเหล็กกล่อง
เหล็กกล่อง6หุ่นนะครับก็มีเหล็ก แป๊บสติมผสมด้วยนะครับก็เป็นเหล็กที่เหลือเลยนะ
ใช่ครับ
ครับก็แต่อันนี้เรามาบอกว่าเหล็ก6หุ่นก็สามารถทำเป็นกรงไก่ได้นะครับก็อันนี้ใช้หมดไปกี่เส้น
ทำได้ 4 เส้นครับ
4 เส้นถ้ารวมอันนี้ไปด้วยก็ประมาณ6เส้นนะครับผมประมาณเหล็กใช้ประมาณ6เส้น4หุ่นนะ
ครับผม
4หุ่น6เส้นนะครับก็การเชื่อมการตัดนะครับก็อยู่ที่ ช่างก็แล้วกันอันนี้นะครับช่างโด่งเป็นคน ตัดเชื่อมทั้งหมดเลยนะครับเหล็กไม่พอช่างโด่งต่อนะครับเนี่ยดูต่อยับเลยนะครับเนี่ยดูถี่ยิกเลยนะครับเพราะว่า วันนี้ทำไมร้านเป็นไร
วันอาทิตย์ร้านปิดครับ
ร้านเหล็กปิดนะครับก็ อันนี้นะครับช่างโด่งก็ทำให้ดูแล้วกันนะครับเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับฝากไปกดติดตามช่างโด่งด้วยก็แล้วกันช่องอะไรนะ
ช่างโด่ง DIY ครับ
แต่ไม่ทำคลิปนะครับผมฮะ
ทำอยู่ครับ
ทำนะโอเคนะครับก็คลิปแบบนี้นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ